พูดถึงความพร้อมไฟนี้หน่อยครับซุปเปอร์เล็กครับซ้อมมาทั้งหมด กี่เดือนแล้วครับ
ก็สำหรับความพร้อมไฟนี้ก็เต็มที่ครับก็ตอนนี้ก็ 100% แล้วครับ ก็เหลือแต่เวลาชกอย่างเดียวครับก็ซ้อมมาประมาณ เดือนครึ่งได้ครับรู้ตัวก็ประมาณเกือบ2 เดือน ครับผม
ตอนที่เขาประกาศคู่ชกชื่อก้องธรณีส.สมหมาย ตอนนั้นรู้สึกยังไงครับ
ก็ตัวผมเองรู้สึกดีใจครับรู้สึกดีใจที่ได้ชกหนึ่งเลยคือได้ชกก่อนที่จะไป ชกกับแฮกเกอร์ตี้ที่อเมริกาแล้วก็ เป็นคู่ชก วันที่ 28 ที่จะถึงนี้เป็นครั้งแรกของก้องธรณีก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ยินดีที่จะชกนะครับ
คือเหมือนเป็นความต้องการของเราด้วยเหมือนกันที่อยากจะชกก่อนไฟท์อเมริกา
ใช่ครับ ตัวผมเองสำหรับตัวผมเองคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีครับที่ได้ชกก่อนที่จะไปต่อยกับแฮกเกอร์ตี้
กังวลไหมต่อยกับแฮกเกอร์ตี้145 ปอนด์แต่ว่าไฟท์เนี่ย135 ปอนด์
ก็จริงๆไม่มีความกังวลนะครับเพราะว่า หนึ่งเลยก็คือน้ำหนักตัวผมเยอะ อย่างชกแฮกเกอร์ตี้ผมชกที่60 65ต่อยนี้ต่อย61ก็ไม่มีความกังวลครับเพราะว่าผมคิดว่า2ไฟนี้ผมไม่กังวลอะไรเพราะว่าอย่างบางคนคิดว่าผมไปต่อย65มันจะ แรงปะทะอะไรไหมอะไรเงี้ยผมคิดว่าไม่ครับเพราะว่าตัวผมเองน้ำหนักเยอะปล่อยๆผมก็74ครับ
แต่ว่าก็ยังทำ135ได้ สบาย
ใช่ครับก็ยังทำได้ครับยังทำได้ตอนนี้น้ำหนักตัวก็ลงมา10กว่าโลตอนนี้ก็อยู่ที่64 65ยังไม่เกิน ก็ประมาณนี้เลยครับก็มี วิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยแล้วก็มี รูปแบบการซ้อม เป็นตารางมากยิ่งขึ้นใน
พูดถึงคู่ชกก้องธรณีหน่อยครับมีอาวุธไหนไหมครับที่แบบว่าพี่มีความกังวล
จะเป็น ในรูปแบบของผมเลยคือทุกไฟท์ผมจะระวังหมัด เป็นหลักเลยครับเป็นหลักที่ผมชกทุกไฟท์ที่ผมไม่เคยประมาทเลยคือหมัดครับหมัดที่ผมแบบว่าไม่ว่าคู่ต่อสู้วันนั้นจะเป็นใครผมต้องระวังหมัดครับ
เอาจริงครับใน โลกอินเทอร์เน็ตก็คอมเมนต์นะฮะให้ความเห็นถึงคู่ต่อสู้ของเราฮะก็คือก้องธรณี ก็มองว่าเราเจอก้องธรณีค่อนข้างจะห่าง แต่ในความคิดเห็นของเรา มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
อันนี้ไม่ครับผมคิดว่าไม่เพราะว่าตัวผมเองก็รู้จักกับก้องธรณีในรูปแบบมวยไทย5ยกเพราะว่าตัวน้องเขาเองก็ชก5ยกมานานครับบางคนคิดว่าอาจจะง่ายครับอาจจะว่าผมชนะง่ายอะไรง่ายครับแต่อย่าคิดอย่างนั้นเลยครับถ้า ไม่สูสีจริงเขาไม่จัดแน่นอนและผมเชื่อว่าน้องเขามีดีที่จะชนะผมแน่นอนแต่ว่า ในการซ้อมของผมรูปแบบการซ้อมของผมก็คือการวางแผนการเตรียมตัวให้ดีครับเพื่อที่จะไปสู้กับก้องธรณีผมคิดว่า ไม่ง่ายแน่นอนและตัวผมเองไม่เคยประเมินคู่ต่อสู้ต่ำด้วยแล้วผมคิดว่า ก้องธรณีต้องมีดีครับ
ตอนเขาให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าไฟเนี่ยก็เน้นหมัดเป็นพิเศษแล้วซุปเปอร์เล็กเตรียมอะไรเป็นพิเศษในไฟนี้ครับ
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นผมชกแหละครับผมก็อาจจะมีแค่แข้งขวาแข้งเดียวครับ ไม่มีใครมีสองแข้งหรอกครับแต่ว่า <laughs> ไม่ก็แต่ <laughs> ก็เนี่ยครับก็การเตรียมตัวผมก็มีแค่นี้แหละครับแล้วก็ไปแก้เกมกันที่บนเวทีเอา
แต่ว่ากติกามวยไทยเนี่ยพี่ซุปเปอร์เล็กฟันทาเกียร์ใครรอบเละเลยนะ
ใช่ครับ
ศอกอะแสดงว่าก็น่าจะมีเหมือนกันในไฟนี้
ใช่ ก็เตรียมตัวไปครับไฟนี้ก็เตรียมตัวไปครับในรูปแบบนี้แต่ว่ามันก็มีหลากหลายกว่านั้นอีกนะเพราะว่าผมก็ศึกษา ทางด้านของก้องธรณีมาเยอะพอสมควรครับ
ตอนนี้เริ่มคุมน้ำหนักหรือยังครับเริ่มคุมมาเรื่อยๆ
ก็ตั้งแต่เริ่มซ้อมครับตั้งแต่เริ่มซ้อมก็ค่อยๆดูแลตัวเองมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ตอนนี้ลงไป10กว่าโล10กว่าโลแล้วก็ร่างกายตอนนี้ก็คือ 100% นะครับก็เหลือแค่ว่าวันชกเราจะทำน้ำหนักให้มันอยู่ในเกณฑ์ของเราที่เราจะชกให้ได้คือ61อย่างเงี้ยครับก็ตอนนี้ก็ทั้งค่าน้ำทั้งอะไรก็คือปกติ
พูดถึงแผนในอนาคตครับซุปเปอร์เล็กก็อย่างที่ทราบนะเราเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งในส่วนของตัว 135 ถ้าเกิดอนาคตกับเราข้ามไปชิงกับทางด้านแฮกเกอร์ตี้
ครับ
145 แล้วแผนสมมติว่าเป็นแชมป์2รุ่นเนี่ยเราจะสลับรุ่นหนึ่งไหมหรือว่าจะครองทั้งสองรุ่น
ตัวผมก็คิดว่าไม่ครับเพราะว่าผมก็ยังทำ135ได้ผมคิดว่าผมยังถ้าผมได้แชมป์จริงๆในที่ผมชกไฮเกอร์ตี้นะผมก็ยังต้องการที่จะชก135อยู่เพราะว่าผมก็ยังเป็นแชมป์135อยู่ครับ
ถ้าเกิดเอาแชมป์จากแฮกเกอร์ตี้กติกามวยไทยไม่ได้ อีกแผนหนึ่งคือแฮกเกอร์ตี้เขาก็เป็นแชมป์ในส่วนคิกบ็อกซิ่งด้วยเรามีแผนมีเป้าหมายนะจะข้ามไปชิงคิกบ็อกซิ่งด้วย
ก็อันนี้ก็มีนะแต่ว่าก็แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่ว่าทางด้านบอสจะจัดให้ชกหรือเปล่าอะไรก็แล้วแต่ครับ
แล้วโดยส่วนตัวของเราคิดว่าในการชกกับแฮกเกอร์ตี้ครับผมในกติกาของมวยไทยกับคิกบ็อกซิ่งเนี่ยคิดว่ากติกาไหนที่เราคิดว่าน่าจะเหมาะแล้วก็น่าจะชอบมากที่สุดกับการต่อยกับแฮกเกอร์ตี้
ก็ถ้าแฮกเกอร์ตี้ผมขอมวยไทยครับผมชอบมวยไทย
บอสที่เคยต่อยมานี่ก็เคยชนะเหมือนว่าเป็นกติกามวยไทย
ใช่ครับใช่
ย้อนกลับไปไฟต์นั้นที่เราชนะกับทางด้านแฮกเกอร์ตี้ครับเดี๋ยวช่วยเล่านิดนึงครับในส่วนของตัวไฟต์ที่เจอมาครั้งแรกมันเป็นเหตุการณ์แบบไหนอย่างไรที่ชนะเข้ามา
ก็ศอกแตกครับวันนั้นแล้วก็พอดีกรรมการเขาจับนี่แหละครับคือหนึ่งเหตุผลที่ ผมชกไฮเกอร์ตี้นั้นแล้วผมก็รู้สึกไม่โอเคเพราะว่า มันไปชกที่ประเทศอังกฤษในวันนั้นก็แบบเหมือนมีเสียงโห่มากกว่าเสียงยินดีเงี้ยครับพอดีทางด้านของกรรมการก็จับเร็วเกินไปทำให้แบบว่าผู้ชมเขาก็แบบ ส่วนมากก็บ้านเขาก็โห่ นี่แหละครับคือหนึ่งเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงอยากชกกับเขา
แล้วยกแรกนี่ ยกแรกที่เราเจอแฮกเกอร์ตี้ในครั้งนั้นฮะ ตัวเราคิดว่ายกแรกนี่ใครน่าจะได้เปรียบ
ก็ตัวผมเองคิดว่าตัวผม ในวันนั้นผมจะชกไปเรื่อยๆครับแต่ว่า ผมมองว่าเรื่องได้เปรียบผมคิดว่าผมชนะแน่นอนอะไฟนั้นอะเพราะว่าผมก็ซ้อมอยู่ก่อนที่จะไปต่อยแฮกเกอร์ตี้ไฟนั้นผมก็ชกกับเมืองไทยก่อน เตรียมตัวก็ประมาณ10 วันแล้วผมไปชกต่อที่กับแฮกเกอร์ตี้แล้วผมตั้งใจที่ว่าผมชกไปเรื่อยๆแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิน2 ยกผมเอาอยู่
ก็คือมั่นใจว่าไม่ได้สองลูกนั้นก็เกมระยะยาวก็ยังเก่งเราอยู่
ใช่ครับไม่ได้ถ้าไม่ได้ 2 นั้นผมคิดว่าผมเอาอยู่ครับ
คิดว่าตอนนั้นกับปัจจุบันแฮกเกอร์ตี้เขาพัฒนาขึ้นเยอะไหมครับ
ตอนนั้นกับตอนนี้พัฒนาขึ้นเยอะมากครับทางด้านแฮกเกอร์ตี้มีอาวุธที่เร็วมี ทุกอย่างครับ ร่างกายเขาดีแล้วก็เต็ม weight ผมคิดว่าตอนนั้นกับตอนนี้น่ากลัวมากครับแล้วอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจด้วย
แล้วการไปชกที่อเมริกาเนี่ยมีอะไรกังวลไหมครับเรื่องของสภาพอากาศอะไรประมาณนี้
ก็จริงๆยังวางแผนไว้ก็คืออาจจะไปเก็บตัวก่อนประมาณเดือนครึ่ง ที่แคนาดาครับที่แคนาดาแต่ว่ามันห่างกันประมาณ2 ชั่วโมง อันนี้คือวางแผนไว้หมดแล้วครับผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าผมจะไปปรับตัวเพราะพอดีมีเพื่อนอยู่นั่นอยู่แล้วไงครับก็ชวนไปก็เลยตั้งใจว่าจะไปด้วยแล้วก็ตั้งใจเพื่อไฟนี้แล้วก็ ตั้งใจเพื่อที่จะชกแฮกเกอร์ตี้ไฟนี้ด้วยครับ
ตามที่คาดการไว้คิดว่าถ้าเกิดเจอแฮกเกอร์ตี้ในไฟต์ ต่อไปนะฮะ
ครับ
คิดว่ามันจะจบเหมือนเดิมไหมครับ
ก็ตามที่ผมตั้งใจไว้เลยนะตั้งใจไว้เพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่นึกว่าผมจะได้ชก กับทางด้านของก้องธรณีในวันที่28นี้ผมก็วางแผนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆที่จะชกกับแฮกเกอร์ตี้ครับผมก็ ในตัวความคิดของผมกับความคิดของทางด้านของ เทรนเนอร์เองอะไรเองที่ว่าอยู่ด้วยกันมาก็คือ2 ยกถ้าผมผ่านไปได้ผมคิดว่าผมเอาอยู่ ผมก็ยังคิดเหมือนเดิมว่าถ้า2 ยกผมผ่านไปได้ผมคิดว่าผมเอาอยู่
ในส่วนของก้องธรณีครับ
ก็ถ้าเป็นส่วนของก้องธรณีก็ การเตรียมตัวก็เต็มที่ครับ 100% แล้วก็อยากชนะครับไฟนี้ผมอยากชนะ
ที่บอกว่าอยากชนะในไฟต์นี้ในส่วนตัวของซุปเล็กเองคิดว่ามันจะจบแบบครบยกไหมฮะหรืออาจจะจบแบบ
ตั้งใจนะผมก็ตั้งใจที่จะจริงๆผมตั้งใจมากว่า อยากให้เจ็บตัวน้อยที่สุด <laughs> พยายามยังไงก็ได้แต่ผมคิดว่ามันไม่ง่ายครับมันไม่ง่ายเพราะว่าอย่างนักมวยไทยกับมวยไทยเองเวลาชกกันมันต้องระวังกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าไม่ง่ายครับ
สุดท้ายครับเดี๋ยวให้ซุปเล็กฝากเชิญชวนแฟนๆครับไปร่วมชมร่วมเชียร์ครับศึกใหญ่ครับวันลุมพินี68ครับ28 มิถุนายนนี้ครับ
ครับก็อยากเชิญพี่น้องแฟนมวยทุกคนครับเข้ามาชมเข้ามาเชียร์ในวันลุมพินี 68 นี้ครับเพราะว่ามีแต่มวยน่าดูหลายคู่มากครับเป็นศึกใหญ่ของรายการวันลุมพินีครับก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเชียร์ที่สนามมากกว่าครับเพราะว่ามัน มันตื่นเต้นแล้วก็สนุกเร้าใจมากกว่าที่ชมหน้าจอทีวีนะครับ แต่ว่าถ้าชมทางด้านของ บัตรหมดแล้วอะไรหมดแล้วก็ยังติดตามได้ทางช่อง 7 HD ครับกดหมายเลข 35 นะครับผม